สวัสดีค่ะ เช้ามื้อนี้นะคะ เฮากะมาเก็บขี้ยางไปขายเนาะค่ะ เป็นการขายเทื่อแรกเนาะค่ะ ที่ได้เปิดกรีดหน้ายางมา ก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ กรีดประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าปิดเทื่อแรกนี่น้ำยางมันสิบ่ค่อยออกเนาะค่ะ เป็นช่วงเดือนมิถุนายนเนาะค่ะ ฝนกะเริ่มตกลงมาแล้วล่ะนะคะ มื้อนี้ก็อยากครึ้มๆ เนาะค่ะ เก็บก็แต่ตี 5 เนาะค่ะ เพิ่งแล้วเนาะค่ะ ได้ยางอยู่ประมาณห้าหกกระสอบเนาะค่ะ ก็สิได้เอาไปขายเทื่อแรกล่ะค่ะ ขนใส่รถไปขายเนาะ จักสิได้จักบาทนะคะ ขายเทื่อแรก กรีดเป็นเดือนพุ้นนะคะนี่ กว่าสิได้เนาะค่ะ นะ ปูผ้ายางบ่ เพิ่นก็เอาผ้ายางมาปูฮองรถซะก่อนเนาะค่ะ กัน กันน้ำส้มไหลลงนำทางเนาะค่ะ แก่ไปนำทาง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ถนนลื่นเนาะค่ะ น้ำยาง รถแล่นไปแล่นมา ถนนลื่น ปูผ้ายางซะก่อนนะคะ สิได้ขนกระสอบขี้ยางขึ้นรถเนาะค่ะ ตัวนี้จะเป็นเขาเจ้าฮ้องว่ายางก้อนถ้วยขี้ยางเนาะค่ะ บ้านเฮาก็ฮ้องขี้ยาง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอันเป็นขายน้ำยางเนาะค่ะ เฮาสิขายเป็นยางก้อนถ้วยนะคะ บรรยากาศเช้าๆ เนาะค่ะ ในสวนยาง ก็ถือว่าได้หลายอยู่เด้อค่ะ นี่ยางก็ประมาณ 4 ไร่เนาะค่ะ ยาง 4 ไร่ เปิดกรีดเทื่อแรก เดือนหนึ่งนะคะ หลังจากที่เฮาได้ทดลองใช้ปุ๋ยน้ำหมักเนาะค่ะ ปีนี้ แล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าพนักงานเพิ่นมาขนขึ้นรถเนาะค่ะ ราคายางอยู่ช่วงนี้ก็ประมาณ 23 23 บาทเนาะค่ะ ยางก้อนถ้วย
ยูทูบเบอร์ดาวอยู่ไหม ให้ยูทูบเบอร์ถ่ายนะครับ ยูทูบเบอร์ถ่าย
พนักงานขนขึ้นรถ แก่ไปขาย วันเสาร์ ร้านเขาจะเปิดอยู่เด้เนาะ ยางนี่ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของไทบ้านแถวนี้ไปแล้วเนาะ คันเฮาปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีนี่ก็สิดีเนาะ บ่ใส่ยาฆ่าหญ้า ส่วนมาก บ่ใส่ปุ๋ยเคมีหลายเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ปุ๋ยมาใส่ ขี้ไส้เดือนก็เริ่มมาแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่เรากลับมาใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะค่ะ แต่ก่อนเพิ่นเร่งปุ๋ยเคมีขนาดใด นี่นะคะ ปุ๋ยขี้ไส้เดือนก็เริ่มกลับมาแล้วเนาะค่ะ ขี้ไส้เดือนก็ซอยพรวนดินเนาะค่ะ สอบ สี่สอบ ห้าสอบ ห้าสอบครึ่งเนาะ ช่วงราคาสูงสุดนี่ก็ขึ้นฮอด 25 บาทพู้นแหล้วเนาะ แต่กี้เซอะเป็นราคา 30 หลังๆ มานี่ ยางหลาย คนปลูกหลาย ราคาก็ลงไปตามสภาพ ส่งออกนอกแน่กะได้น้อยเนาะค่ะ ประเทศจีนเพิ่นปลูกเองแล้วว่าซั่น เรียบร้อยเนาะค่ะ ไว้บ่ให้น้ำยางมันไหลลงทางเนาะค่ะ เราก็สิได้แก่ไปขายแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้เอาขี้ยางไปขายเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม <laughs> เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ